คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่เก้าสิบเจ็ด สามเทพบรรพชน พระอาทิตย์กำลังตกดิน ท่ามกลางแสงสีทองระเรื่อยยามสนธยา ทั่วทั้งเกาะหมอกทมิฬสะท้อนให้เห็นเป็นแผ่นใบไม้สีทองที่ลอยอยู่เหนือท้องทะเลสีดำ บนเกาะในหมู่บ้านมนุษย์ธรรมดาบางแห่งที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรเริ่มมีควันไฟลอยคลุ้งออกมาจากห้องครัว จำนวนเรือที่จอดอยู่ที่ท่าเรือยิ่งมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้บำเพ็ญเซียนหลายคนบนเกาะหมอกทมิฬกำลังลาดตระเวนตรวจตราไปรอบเกาะ เมื่อมองดูความสงบสุขที่เกิดขึ้นบนเกาะ สีหน้าของทุกคนล้วนเต็มไปด้วยความพึงพอใจอยู่หลายส่วน ในการต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อกว่าครึ่งปีที่แล้วนั้น ตระกูลลั่วเกือบถูกทำลายล้างทั้งตระกูลแต่กลับผ่านมาได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการปกป้องคุ้มครองของเทพบรรพชนท่านนั้นของตระกูล ตอนนี้คนทั้งหมดไม่มีความคาดหวังเพ้อฝันอื่นใด นอกจากเพียงหวังว่าพวกเขาจะสามารถฝึกฝนบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ต่อไปอย่างสงบสุขและปกป้องรักษาดินแดนที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษสืบต่อไป เอะ ในระหว่างการตรวจตราลาดตระเวน ผู้บำเพ็ญเซียนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มพลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปและหยุดร่างลงพลางเพ่งมองไปยังท้องทะเลที่อยู่ห่างไกลออกไป มีอันใดหรือ เมื่อเห็นเช่นนี้ ผู้บำเพ็ญเซียนคนอื่นๆต่างพากันหยุดร่างลงทีละคน คำพูดยังไม่ทันสิ้นสุดพลันเห็นท้องทะเลในที่ห่างไกลเกิดการปั่นป่วนม้วนตัวขึ้นส่งเสียงดังกึกก้อง คลื่นยักษ์สูงท่วมฟ้าหลายสิบจ้างลูกหนึ่งได้ม้วนตัวซัดสาดเข้าหาเกาะหมอกอทมิฬอย่างบ้าคลั่ง ไม่เพียงแต่บริเวณท้องทะเลด้านหน้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงท้องทะเลด้านอื่นเท่าที่คนทั้งหมดสามารถมองเห็นได้ต่างเกิดการปั่นป่วนและม้วนตัวพุ่งสูงขึ้นกลายเป็นคลื่นยักษ์พุ่งซัดสาดเข้ามาเช่นกัน พื้นดินโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนจนส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง เมื่อเห็นดังนี้ สีหน้าของคนทั้งหมดพลันแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้บำเพ็ญเซียนที่เป็นหัวหน้ารีบหยิบวัตถุทรงกระบอกชิ้นหนึ่งออกมาจากร่าง ทันทีที่ดึงเชือกลงมาลำแสงเจิดจ้าสายหนึ่งก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าในทันที อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คนทั้งหมดล้วนไม่รู้ก็คือ ในเวลานี้ บริเวณท้องทะเลทั้งหมดภายในรัศมีร้อยลี้รอบเกาะหมอกทมิฬราวกับกำลังเกิดการปั่นป่วนเดือดพล่านก็ไม่ปาน คลื่นยักษ์ลูกแล้วลูกเล่าได้ถาโถมซัดสาดเข้ามาทางเกาะหมอกทมิฬจากทุกทิศทุกทาง ในห้องโถงหลักของตระกูลลั่วมีเงาร่างหนึ่งพุ่งออกมาร่างของลั่วเฟิงปรากฏตัวขึ้นในทันที ลั่วเฟิงแผ่ปราณรับรู้กวาดออกไปสำรวจท้องทะเลที่อยู่โดยรอบ ทันใดนั้นใบหน้าของลั่วเฟิงพลันแปรเปลี่ยนไปเป็นน่าเกลียดอย่างยิ่ง ได้ยินเสียงฟุบๆดังขึ้นอีกหลายครั้งเงาร่างหลายร่างบินมาจากทั่วทุกมุมเกาะและมาปรากฏกายอยู่รอบร่างของลั่วเฟิงคนทั้งหมดล้วนเป็นผู้อาวุโสระดับผสานอินทรีย์ของเกาะหมอกอทมิน เมื่อคนทั้งหมดสังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นรอบเกาะอย่างชัดเจนแล้วสีหน้าของทุกคนล้วนซีดเผือดลง ขณะนี้กำลังจะมีวิกฤตการณ์เกิดขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นคลื่นยักษ์ปั่นป่วนทั้งหมดพลันรวมตัวควบแน่นเข้าด้วยกันกลายเป็นม่านน้ำผืนยักษ์หาสิ่งใดเทียบได้ผืนหนึ่งมันลอยตัวขึ้นช้าๆจากรอบเกาะหมอกอทมินโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นจึงมาบรรจบกันตรงใจกลางเกาะ ในชั่วพริบตาม่านน้ำโปร่งใสผืนยักษ์ได้ปรากฏขึ้นครอบคลุมเกาะหมอกอทมินทั้งหมดไว้ด้านใน เมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นลั่วเฟิงและคนอื่นๆพลันมีสีหน้าตื่นตระหนกในทันที ผู้อาวุโสคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน ท่านปรมาจารย์นี่เกิดเรื่องอันใดขึ้นเป็นไปได้หรือไม่ว่า สีหน้าของลั่วเฟิงซีดเผือดพลางร้องตะโกนสั่งการผู้อาวุโสที่อยู่ด้านข้างผู้หนึ่ง ศัตรูมาแล้วครั้งนี้เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนรีบไปเชิญผู้อาวุโสหลิวมาเร็วเข้า ผู้อาวุโสผู้นั้นไม่เอ่ยอันใดออกมารีบใช้ลำแสงเหาะเหินพุ่งทะยานไปที่เรือนน้อยของหานลี่ในทันที ลั่วเฟิงยังออกคำสั่งต่อเนื่องอย่างรวดเร็วถ่ายทอดคำสั่งออกไปให้เปิดเขตอาคมคุ้มกันทั้งหมดบนเกาะทันที ภายในเวลาไม่กี่อึดใจทั่วทุกสถานที่รอบห้องโถงหลักพลันบังเกิดประกายแสงกระพริบวูบวาบปรากฏขึ้นเขตอาคมคุ้มกันได้ทยอยเปิดใช้งานขึ้นทีละจุดครอบคลุมสถานที่สำคัญทุกแห่งบนเกาะไว้ข้างใต้ ในเวลานี้เองพลันมีลำแสงห่อเหินสว่างเจิดจ้าอย่างยิ่งสามสายปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าอันห่างไกลพุ่งทะยานมายังห้องโถงหลักของตระกูลลั่วด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ เพียงชั่วพริบตาลำแสงทั้งสามก็พุ่งมาลอยตัวอยู่เหนือห้องโถงหลักเงาร่างสามร่างปรากฏขึ้นมา คนแรกเป็นบุรุษร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันสวมชุดเกราะสีขาวที่แกะสลักอย่างประณีตงดงามใบหน้าสวมหน้ากากเจาะฉลุลวดลายปิดบังไว้ครึ่งหน้ามีเขี้ยวโค้งสองเขี้ยวยื่นออกมาจากปากดูแล้วค่อนข้างดุร้ายป่าเถื่อนอยู่ไม่น้อย ถัดจากบุรุษชุดเกราะสีขาวคือบุรุษชราในชุดคลุมสีดำผิวกายค่อนข้างคล้ำดวงตาเปล่งประกายสีฟ้าสุกใสราวกับผลึก ส่วนคนที่สามเป็นสตรีสวมชุดสีน้ำเงินดูแล้วมีอายุราวสี่สิบปีแต่ท่วงท่ายังคงดูงดงามมีเสน่ห์เพียงแต่จมูกของสตรีผู้นี้ค่อนข้างงองุ้มราวกับตะขอ สิ่งที่ค่อนข้างแปลกประหลาดก็คือองคาพยพทั้งห้าบนใบหน้าของคนทั้งสามนั้นดูแข็งทื่อเฉยชาไร้ชีวิตชีวาราวกับหุ่นเชิดสามตัวที่ถูกคนหลอมสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือประณีตอย่างยิ่งก็ไม่ปาน ท่านพวกท่าน เมื่อลั่วเฟิงมองเห็นคนทั้งสามผ่านม่านน้ำเบื้องบนสีหน้าพลันซีดขาวลงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ร่างกายพลันสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างไม่อาจควบคุมตนเองได้ราวกับว่ากำลังมองเห็นภูตผีอยู่ก็ไม่ปาน ส่วนผู้อาวุโสคนอื่นๆและผู้บำเพ็ญเซียนรุ่นเยาว์อีกหลายคนต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกหวาดกลัวราวกับเห็นภูตผีเช่นกัน ผู้บำเพ็ญเซียนรุ่นเยาว์ของตระกูลลั่วส่วนใหญ่ไม่รู้จักคนทั้งสามที่อยู่บนท้องฟ้า แต่เมื่อเห็นสีหน้าอาการของท่านปรมาจารย์และผู้อาวุโสทั้งหลายแล้วทั้งหมดต่างรู้ว่าทั้งสามคนนี้ต้องมีภูมิหลังอันยิ่งยิ่งยิ่งอย่างแน่นอนแต่ละคนจึงมีสีหน้าหวาดวิตกไม่ค่อยสบายใจเท่าใดนัก เทพบรรพชนหานชิวเทพบรรพชนลู่คุณเทพบรรพชนหูกู่ ลั่วเฟิงถอนหายใจยาวออกมาเฮือกใหญ่เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเนิบช้าราวกับต้องการระบายความหวาดกลัวในใจออกมาก็ไม่ปาน เมื่อผู้บำเพ็ญเซียนรุ่นเยาว์ของตระกูลลั่วได้ยินคำพูดเหล่านั้นพลันมีสีหน้าซีดขาวราวกับคนตายในทันที เทพบรรพชนลู่คุณและหูกู่นั้นยังพอทำเนาทั้งสองเป็นเทพบรรพชนของสองเกาะที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลจากเกาะหมอกทมิฬ อีกทั้งทั้งสองฝ่ายยังไม่มีเรื่องผลประโยชน์ขัดแย้งต่อกันมากนัก แต่เทพบรรพชนหานชิวเป็นเทพบรรพชนของเผ่าผลึกเหมันที่เพิ่งบุกโจมตีเกาะหมอกทมิฬไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับตระกูลลั่วแห่งเกาะหมอกทมิฬแล้วสามารถเรียกได้ว่าเป็นศัตรูคู่แค้นตัวฉกาจมาเป็นเวลาหลายหมื่นปีแล้ว เทพบรรพชนทั้งสามต่างยืนกระจายตัวแยกห่างจากกันประมาณหนึ่งร้อยกว่าจ้างคนทั้งสามต่างใช้สายตาเย็นชาหยิ่งผยองของผู้ที่อยู่เหนือกว่ามองดูผู้คนของเกาะหมอกทมิฬที่กำลังยืนตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวที่เบื้องล่าง บุรุษชราชุดดำเอ่ยถามขึ้นด้วยสายตาเย็นชาปนความสงสัยในวาจา สหายนักพรตหานชิวท่านแน่ใจหรือว่าลั่วเหมิงผู้นั้นได้สิ้นชีพลงไปแล้วแต่ข้าได้ยินมาว่าเผ่าผลึกเหมันของท่านเพิ่งพ่ายแพ้ยับเยินกลับไปเมื่อไม่นานมานี้มิใช่หรือ เทพบรรพชนหานชิวบุรุษชุดเกราะขาวสบถออกมาอย่างเย็นชาคำหนึ่งพลางเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ฮึมถ้าลั่วเหมิงยังมีชีวิตอยู่เหตุใดถึงไม่แสดงตนโผล่หน้าออกมาต่อหน้าผู้คนมาเกือบหมื่นปีเล่าในเรื่องความพ่ายแพ้ของเผ่าผลึกเหมันของข้าเมื่อไม่นานมานี้เป็นเพราะมีเซียนอีกผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นนั่งบัญชาการอยู่ที่เกาะหมอกอทมินเมื่อไม่นานมานี้ต่างหากเล่า สตรีชุดสีน้ำเงินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงค่อนข้างตื่นตระหนกปนโกรธเกรี้ยว อันใดนะสหายนักพรตหานชิวเหตุใดเจ้าไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับพวกเรามาก่อนหรือว่าเจ้ามีเจตนาจะหลอกใช้พวกเรา บุรุษชราชุดดำขมวดคิ้วสีเทาพลางมองดูหานชิวด้วยสีหน้าค่อยไม่พอใจเท่าใดนัก หานชิวเอ่ยตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ท่านทั้งสองอย่าเพิ่งร้อนใจข้าได้ตรวจสอบจนทราบข้อมูลของคนผู้นั้นมาแล้วเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเซียนผู้หนึ่งจากโลกเบื้องล่างที่เพิ่งโบยบินขึ้นมาเท่านั้นแม้ไม่รู้ว่าคนผู้นี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแต่ก็ไม่มีสิ่งใดให้ต้องเป็นกังวลอาจกล่าวได้ว่าเกาะหมอกทมินในเวลานี้ไร้ผู้ควบคุมดูแลอย่างแท้จริงมิเช่นนั้นเหตุใดผู้แซ่หานถึงได้เชื้อเชิญท่านทั้งสองมาเล่า ผู้บำเพ็ญเซียนจากโลกเบื้องล่างที่เพิ่งโบยบินขึ้นมาเมื่อสตรีชุดสีน้ำเงินได้ยินคำพูดนี้พลันมีสีหน้าค่อนข้างโล่งใจขึ้นหลายส่วนแต่คำพูดยังแฝงความลังเลใจอยู่ไม่น้อย ส่วนบุรุษชราชุดดำเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยมีสีหน้าท่าทางครุ่นคิดทั้งไม่ได้แสดงท่าทีของตนเองออกมาในทันที เมื่อเห็นดังนี้หานชิวจึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มเปี่ยมไมตรี เอาอย่างนี้ก็แล้วกันหลังจากเรื่องนี้เสร็จสิ้นแล้วนอกเหนือจากค่าตอบแทนที่ได้ตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้วผู้แซ่หานยินดีที่จะมอบโอสถรวมปราณจิตพิสุทธิ์เพิ่มเติมให้กับพวกท่านอีกคนละหนึ่งเม็ดถือว่าเป็นค่าชดเชยที่ข้าไม่ได้แจ้งให้พวกท่านทราบล่วงหน้าตอนนี้ท่านทั้งสองคงพอใจแล้วกระมัง บุรุษชราชุดดำหัวเราะออกมาพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ฮ่าฮ่าในเมื่อสหายนักพรตหานมีความจริงใจเช่นนี้โดยธรรมชาติแล้วข้าและสหายนักพรตหูกู่ย่อมไม่มีความลังเลสงสัยอีกต่อไปแล้ว สตรีชุดสีน้ำเงินพยักหน้าตอบรับช้าๆเช่นกัน หานชิวหัวเราะเสียงดัง พวกท่านทั้งสองคิดเช่นนี้ย่อมถูกต้องแล้วแค่ผู้บำเพ็ญเซียนต่ำต้อยที่เพิ่งโบยบินขึ้นมาผู้หนึ่งจะสามารถรับมือพวกเราทั้งสามคนได้อย่างไร ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็ลงมือกันเลยเถิดป้องกันมิให้วิการยาวนานฝันอาจยุ่งเหยิง เมื่อบุรุษชราชุดดำเอ่ยจบก็ลงมือในทันที บุรุษชราชุดดำโบกมือคราหนึ่งพลันมีเสียงดังกึกก้องขึ้นในท้องทะเลด้านล่างมวลกระแสน้ำขนาดมหึมาหาใดเทียมจำนวนหลายสิบสายพลันพุ่งทะยานขึ้นมาจากท้องทะเลแต่ละสายล้วนมีความหนามากกว่าสิบจ้างสูงตระหง่านจรดฟ้าดิน ทันใดนั้นกระแสน้ำเหล่านี้พลันมวลตัวควบแน่นและหลอมรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นมือยักษ์ข้างหนึ่งที่กำลังเงื้อมือสูงขึ้นไปหลายร้อยจ้างจากนั้นก็ตบฟาดลงไปที่พวกลั่วเฟิงทั้งหลายอย่างปกฟ้าคลุมดิน มือยักษ์ยังไม่ทันมาถึงแต่กระแสลมกรรโชกแรงขุมหนึ่งกลับถาโถมเข้ามาแล้วเขตอาคมคุ้มกันทุกจุดพลันสั่นไหวโยกคลอนอย่างรุนแรงน่ากลัวเขตอาคมเกือบทั้งหมดแทบจะถูกทำลายปลิดปลิวไปตามกระแสลมกรรโชกแรง ได้ยินเสียงป้งดังขึ้นมาจากเขตอาคมคุ้มกันหลายจุดจากนั้นเขตอาคมทั้งหมดล้วนถูกทำลายกลายเป็นสะเก็ดแสงสว่างสุกใสกระจัดกระจายหายไป ใบหน้าของพวกลั่วเฟิงทั้งหลายแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงแม้คิดต้องการหลบเลี่ยงแต่กลับสายเกินไปแล้วคนทั้งหมดได้แต่เบิ่งตามองมือยักษ์บดขยี้ลงมา ในเวลานี้เองพลันมีเสียงกูร้องกังวานดังมาจากที่ห่างไกลเพียงพริบตาก็พุ่งทะยานเข้ามาใกล้นั่นเป็นลำแสงห่อเหินสีเขียวสายหนึ่งที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าและมาปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าพวกลั่วเฟิงทั้งหลายในพริบตา เงาร่างสีเขียวนั้นชกออกไปในความว่างเปล่าหนึ่งหมัด พลังมหาศาลไร้รูปขุมหนึ่งแหวกผ่านมวลมวลากลางสาว่างเปล่าออกไปพร้อมกับเสียงดังหวิดหวิวสั่นสะเทือนฟ้าดินระลอกคลื่นผันผวนที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าขุมหนึ่งปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างตรงเข้าปะทะกับมือน้ำยักษ์อย่างหักโหม ตูมเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้าดิน มือน้ำยักษ์ถูกหมัดกระแทกทำลายจนระเบิดออกกลายเป็นละอองน้ำเต็มท้องฟ้าสาดกระเซ็นออกไปทั่วทุกทิศทาง คลื่นพลังจากการปะทะกันกระจายออกไปทุกทิศทุกทางราวกับระลอกคลื่นมหึมาทุกที่ที่คลื่นพลังพัดผ่านก่อให้เกิดพายุสลาตันกวาดซัดทำลายไปทั่วทุกหนแห่งไม่ว่าจะเป็นภูเขาศิลาหรือว่าป่าไม้หากไม่ถูกพัดพาปลิดปลิวไปก็ถูกทำลายเป็นผุยผง โชคดีที่ไม่มีมนุษย์ธรรมดาอยู่ในบริเวณใกล้เคียง จึงทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากนัก ลำแสงรอบร่างสีเขียวที่อยู่กลางอากาศสลายหายไปเผยให้เห็นเงาร่างของหานลี่ พวกหานชิวทั้งสามล้วนมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไป ใต้เท้าเทพบรรพชนทุกคนบนเกาะหมอกอทมิฬต่างพากันโห่ร้องออกมาด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งราวกับเป็นผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติก็ไม่ปาน ลั่วเฟิงเองก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเช่นกันแต่ในไม่ช้ากลับมีสีหน้าหวาดวิตกอยู่หลายส่วนแม้ว่าผู้อาวุโสหลิวจะแข็งแกร่งทรงพลังแต่อีกฝ่ายก็มีเทพบรรพชนถึงสามองค์เชียวนะ หานลี่หดแขนคืนกลับไปพลางจ้องมองคนทั้งสามที่อยู่กลางอากาศเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก สหายนักพรตทั้งสามเป็นผู้สูงส่งจากที่ใดเหตุใดพวกท่านถึงมาที่เกาะหมอกทมิฬของข้า ลั่วเฟิงเหินร่างบินไปที่ด้านข้างของหานลี่พลางส่งเสียงทางลมปราณ ท่านผู้อาวุโสหลิวสามท่านนี้เป็นเทพบรรพชนจากเกาะใกล้เคียงบุรุษร่างสูงใหญ่สวมชุดเกราะสีขาวที่อยู่ตรงกลางคือเทพบรรพชนหานอชิวแห่งเผ่าผลึกเหมันบุรุษชราในชุดคลุมสีดำที่อยู่ถัดไปนั้นมีนามว่าปรมาจารย์ลู่คุณส่วนสตรีวัยกลางคนผู้นั้นรู้จักกันในนามฮูหยินหูกู่ขอรับ เมื่อได้ยินเช่นนี้หานลี่พลันใจหายวูบแต่สีหน้ายังคงไม่แปรเปลี่ยน ลูกคุณเหลือบมองไปที่หานชิวด้วยแววตาเย็นชาพร้อมทั้งส่งเสียงทางลมปราณ สหายนักพรตหานชิวนี่ดูเหมือนจะแตกต่างจากสิ่งที่ท่านกล่าวไว้แท้จริงแล้วคนผู้นี้เป็นเซียนทมิฬทั้งยังมิได้ต่ำต้อยอ่อนแออันใดดังเช่นที่ท่านกล่าวเลยสักนิด สีหน้าของฮูหยินหูกูเองก็ค่อนข้างไม่น่าดูเช่นกัน หานชิวยังคงสงบเยือกเย็นส่งเสียงทางลมปราณตอบกลับอย่างยิ้มแย้ม เท่าที่ข้ารู้มาคนผู้นี้โบยบินขึ้นมาไม่ถึงหนึ่งปีแม้ว่าจะเป็นเซียนทมิฬแต่พลังปราณภายในร่างย่อมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นพลังปราณเซียนโดยสมบูรณ์อย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดน่าหวาดกลัว ปรมาจารย์ลู่คุณและฮูหยินฮูกูต่างหันข้างหน้ามาสบตากันเมื่อได้ยินคำพูดนี้แต่ยังคงไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา หานชิวเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มหนักแววตาเย็นชา ตัวท่านคงเป็นสหายนักพรตหลิวกระมังจุดประสงค์ในการมาของพวกเราทั้งสามถึงไม่เอ่ยออกมาท่านก็คงคาดเดาได้ก็หมอกทมิฬและพวกเราทั้งสามตระกูลนั้นมีความแค้นบาดหมางต่อกันวันนี้พวกเราทั้งสามมาที่นี่ก็เพื่อทำลายล้างตระกูลลั่วตามคำสาบานเรื่องนี้ล้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวท่านแม้แต่น้อยสหายนักพรตหลิว ทางที่ดีที่สุดท่านอย่าได้ร่วมลุยน้ำโคลนนี้ไปด้วยเลยควรรีบปลีกตัวจากไปในทันทีจะดีกว่าเรื่องที่ท่านสังหารผู้คนในเผ่าของข้าไปหลายคนก่อนหน้านี้ตัวข้าสามารถปล่อยวางให้ผ่านไปได้ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ลั่วเฟิงก็รู้สึกใจเต้นรัวราวตีกลองพลางเหลือบมองไปที่หานลี่อย่างประหม่าหวาดหวั่น ส่วนคนอื่นในตระกูลลั่วที่อยู่รอบด้านพลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงคนในตระกูลที่มีอาวุโสต่างตื่นตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าในขณะที่คนรุ่นเยาว์ในตระกูลต่างตกตะลึงกับคำพูดของหานชิว หานชิวเรียกท่านเทพบรรพชนว่าสหายนักพรตหลิวเรื่องนี้ทำให้คนรุ่นเยาว์ในตระกูลอดคิดถึงข่าวลือที่แพร่กระจายอยู่อย่างลับๆภายในตระกูลไม่ได้ในเรื่องที่ว่าเทพบรรพชนในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ลั่วเหมิงแต่เป็นคนอื่น เหล่าผู้อาวุโสในตระกูลต่างปฏิเสธข่าวลือนี้อย่างแข็งขันทั้งยังสั่งห้ามอย่างเข้มงวดไม่ให้คนในตระกูลพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความจริงอย่างแน่นอน หานลี่เอ่ยตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ไม่ได้แยแสสนใจคำพูดข่มขู่คุกคามของอีกฝ่ายแต่อย่างใด ฮือฮือข้าเกรงว่าคงต้องทำให้ท่านผิดหวังแล้วในเมื่อข้าได้ให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วว่าจะปกป้องคุ้มครองเกาะหมอกทมิฬแห่งนี้ข้าย่อมไม่มีทางคืนคำอย่างเด็ดขาดสหายนักพรตทั้งสามยังคงถอนตัวจากไปตอนนี้เถอะเพื่อหลีกเลี่ยงมิให้เสียไมตรีต่อกัน จบตอนที่เก้าสิบเจ็ด